นะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมกับ Naruto PMC นะฮะตอนนี้อยู่ในรายการใหม่นะครับนั่นก็คือสาระเว้ยเห้ยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงนะประโยคนึงนะครับนั่นก็คือ ไปนอนคุยกับรากมะม่วงนะฮะหรือ ไปคุยกับรากมะม่วงนั่นเองนะครับ ประโยคจะเป็นยังไงหรือรูปแบบของประโยคจะเป็นยังไงนะครับไปดูตัวอย่างกันเลย
เธอได้หืม
ฉัน
ทำไม อุ๊ยตายแล้วละทวยเลย
ไม่ไหวแล้ว
ว้าย ใครอะ มึนตึบเห็นดาวเลย ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ฮะ
ไม่นะ
ไปเกิดใหม่ไป ไปอย่าขวางเฮ้ย ตะโกะ ไม่ชอบชะนี ไปคุยกับรากมะม่วง
ไม่นะ
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนะเขาว่าไปนอนคุยกับรากมะม่วงนะครับ ก็คือเขาว่าไปนอนคุยกับรากมะม่วงเฮ้ยถุย มะเมือง ก็ว่าไปนอนคุยกับรากมะม่วงนะครับก็จะประมาณว่าเป็นคำขู่ของ หนังไทยสมัยก่อนเนี่ยว่าเดี๋ยวจะโดนฆ่านั่นเองเนี่ยเพราะว่า พอโดนฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะนำเอาศพนี้ไปฝังนะครับไว้ใต้ต้นมะม่วงนะฮะเพราะว่าต้นมะม่วงของ ไทยนั้นก็จะมีทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมถ้าเกิดเอาต้นอื่นอาจจะมีอย่างเช่นต้นทุเรียนนะครับก็จะมีเฉพาะ ภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ยผมพวกเมืองนนท์ภาคเหนืออะไรประมาณนี้นะครับ รู้หรือไม่ Naruto PMC ได้มีเพจแล้วนะครับผม พิมพ์ใน Facebook ว่า Naruto underscore นะครับผม PMC นะฮะ slash 555นะครับผมแค่นี้ก็จะเจอเพจ Naruto PMC แล้วครับผม นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรนะฮะให้คนดูทุกคนนะครับมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงนะครับผม นะฮะในวันคริสต์มาสแล้วก็เนื่องในวันปีใหม่ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่า ควบคู่กันไปเลยนะครับไหนๆก็จะปีใหม่แล้วนะฮะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงปีใหม่ นะครับก็เรื่องลงคลิปก็ จะค่อยๆลงเนี่ย ก็ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดไลค์เพจด้วยนะครับ บ๊ายบาย